หลังจากที่เราได้วางกระเบื้องมุงหลังคาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นกระเบื้องแผ่นเรียบนะครับ เราก็มาทำครอบหลังคานะครับ ก็เดี๋ยวสลับไปอีกค่ายนึงด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวจะว่าผมนะมาโฆษณาค่ายเดียวนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเองเนี่ยนะครับ ก็ เป็น ทีมงานนะครับ พัฒนา extension นะ แล้วก็ไปพัฒนา extension ให้กับ Diamond นะครับ ตาเพชรก็อันนี้เป็นหลังคานะครับ ที่เครื่องมือของเราทำได้นะครับ ทีมงานก็จะใช้หลักการในการทำอย่างเงี้ย extension คือจะไม่มีใครใช้แคดอีกแล้วมันเสียเวลาครับ นับวัสดุถอดปริมาณวัสดุเนี่ยใช้โปรแกรมช่วยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาตัว Adamas นะ ถ้าเป็นค่ายของ Diamond เนี่ยนะครับ ตาเพชรเนี่ยเขาเรียก Adamas ก็อ่ะเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนนะครับ จะเห็นว่ามันมีหลายยี่ห้อนะ คือไอ้ตรงเนี้ย ตัวเนี้ยที่ใช้ทำกระเบื้องมุงหลังคาเนี่ยนะครับ มันคือ นะครับเนี่ย Prestige นะครับ อันนี้เป็นของ SCG นะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ใช้นะครับ เพราะกระเบื้องใช้ของ SCG ไปละ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะสลับมา ใช้กระเบื้อง นะครับ ตัวครอบหลังคานะเป็นของ Adamas นะครับ เป็นของ Diamond นะครับอ่ะก็เอาตามนี้นะครับ ก็คลิปที่แล้วผมก็ทิ้งไฟล์ไว้ให้แล้วนะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูดิว่า 2 ค่ายนี้มันจะเข้ากันได้ไหม <laughs> โอเค อย่าคิดอะไรเยอะนะครับ ก็มองว่าทดลองดูหลายหลายหลายตัวนะครับ โอเคนะครับ ก็ ต้องออกตัวไว้ก่อนอย่างแรงเลยว่าผมไม่เคยปีนขึ้นไปทำ มันตรงๆนะครับ แต่ผมจะสอนวิธีการหลักการในการทำให้ว่าแบบไหนจะง่าย เพราะว่าเท่าที่ผมสังเกตการทำเนี่ย เวลาเราทำไอ้ตัวครอบหลังคาแล้วมันไม่อยู่ตามแนวแกน x y เนี่ยคนส่วนใหญ่จะทำยากมากอ่ะมาดูเทคนิคของผมนะครับว่าทำยังไงครับ คือพื้นฐานต้องแน่นก่อนนะ คืออย่างนี้ SketchUp เนี่ยมันมีแกนครับ เราใช้แกนในการ ช่วยครับ เป็น trick ครับ ดูนะครับ step by step นะครับ เริ่มแรกเลยวิธีผมนะ คือผมจะลากเส้นที่ขอบของกระเบื้อง เส้นนี้ครับ มาตัดกันตรงนี้ ประมาณก็ได้ครับ ไม่ต้องเป๊ะนะ จากนั้นนะครับ เราจะลากอีกเส้นหนึ่ง ด้านบนนี้ครับ ที่มุมของกระเบื้องหากันครับ จากนั้นที่ center ครับเนี่ย snap ครับลากเรามาตัด เราก็จะได้ประมาณกึ่งกลางนะครับ ของตัว แนวของตัว สันตะเข้ และตรงนี้ครับคือเส้นที่เราต้องการครับ เส้นแนวนี้ ผมจะคลิกรัวๆนะครับ คลิกขวา make group จากนั้นผมเข้าไปข้างในนะ edit นะครับ เข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็กด hide rest of model นะครับ ไปดู zero to hero นะ หรือไปดูคลิปผมนะ hide rest of model นี่คือมือโปรต้องใช้กันนะครับ ถ้าใครไม่ใช้นี่คือบอกเลยว่ายากมาก โอเค ผมจะลากเส้นตัดอย่างเงี้ยครับ เพื่อให้มันดูใหญ่ คือให้มันดูใหญ่ไว้ก่อน นี่ครับ อย่างนี้ จริงๆก็ไม่มีอะไรมากครับ คือเส้นนี้แหละนะครับ เส้นนี้แหละนะครับ ในการทำงาน โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ แกนของมันครับ แดงเขียวน้ำเงินอย่างเงี้ยไม่ดีนะ ผมต้องการเปลี่ยนแกนแดงให้วิ่งตามแนวของสันตะเข้ครับ และนี่คือเทคนิคครับ ดูนะครับ ให้เราไปออกคำสั่งตรงนี้ครับ ของเครื่องมือที่เรียกว่านะครับ large tool set นะ กดตรงนี้ครับ เรียกว่าการสร้าง axis ครับ กดตรงนี้จึ๊บ คลิก ที่ขอบนะครับของตัวเส้นนะครับ คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ลากมาตามแนวนี้ครับ เพื่อขอให้แนวแดงวิ่งตามแนวสันตะเข้คลิก คลิก เรียบร้อยครับ คลิก2ทีปุ๊บ แดงเขียวมันจะวิ่งตามแนวแกนแบบนี้ครับ นี่คือหลักการนะครับในการทำงานนะครับ นะ นี่คือนะครับ เมื่อเราเห็นแบบนี้ปุ๊บครับ ออกมาข้างนอกครับ ตอนนี้ไอ ชิ้นงานตัวนี้ของเราครับ มันจะวิ่งตามแนวแกน และข้อดีคือเวลาเรา Copy ครับอ่ะเดี๋ยวเราเอาตัวแรกไปวางครับไอ้ตัวนี้นะ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเรียกว่าข้อปิดปลายสันตะเข้นะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับ ผมจะกดตัวนี้นะ แล้วออกคำสั่ง edit แล้วก็ออกคำสั่ง cut เพื่อที่จะนะครับตัดชิ้นงานนะครับ ไปไว้ข้างในครับ ดับคลิกเข้าไปข้างในครับ เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย แต่เนื่องจากว่าชิ้นงานของผมเนี่ยแกนแดงมันวิ่งตามแนวสันนี้ครับ เวลาออกคำสั่ง edit paste นะครับ มันก็จะเอาตัว เนี่ยครับ ครอบนะครับ มาวิ่งตามแนวแกนออโต้เลย โดยที่ผมไม่ต้องเสียเวลาไปหมุนครับ แล้วนี่ก็หมุนอย่างนี้ครับง่ายๆเลย นี่ครับเทคนิคแค่นี้แหละครับ อะไรก็ตามที่วิ่งตามแกนเดียวกันมันก็จะวิ่งตามแนวแกนเดียวกันครับ <laughs> เส้นผมมาภูเขานะ บางคนนี่หมุนหูตูบเลยนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ แล้วจากนั้นมาก็เอานี้มาวาง นี่ครับ เรียบร้อย จากนั้นมาเวลาเลื่อนก็เลื่อนง่ายครับ เพราะว่าอะไร เพราะชิ้นงานของเราเนี่ยมันวิ่งตามแกนครับ เห็นไหมเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ จากนั้นกดคีย์บอร์ดลงก็ได้ เนี่ย กดคีย์บอร์ดขึ้นครับ ล็อกแกนอย่างเงี้ย เนี่ยครับ มันก็ได้แล้ว เห็นไหมครับทุกคน เนี่ย เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว เช่นเดียวกันครับ ตัวนี้ครับ เราก็กดครับ เนี่ย edit cut ดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในครับ แล้ว Ctrl V วางก็ได้ Ctrl V วาง เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว หมุนนิดนึงครับ วาง 90 องศา 180 ครับ จากนั้นก็จับมาต่อกันครับ จึ๊บ จึ๊บ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว easy and fun ครับ จากนั้นก็คูณไปเลยครับ จับตรงนี้ไป นี่ คูณ นี่ครับ x 15 ไม่ถึง x 20 เกิน เมื่อเกินก็ ลบไปครับ เอาแค่นี้พอ เรียบร้อยครับ เป็นยังไงครับทุกคน เสร็จแล้ว เอาเส้นนี้ออกไปครับ คลิกรัวๆครับ แล้วก็ delete เลย เรียบร้อยครับ ตอนนี้เสร็จแล้วครับทุกคน ง่ายไหม <laughs> เห็นไหมครับ ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ ง่ายมากๆครับ จากนั้นนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง mirror ครับ กดตัวนี้นะ แล้วออกคำสั่ง mirror ครับ คือ mirror จะใช้เยอะนะครับเนี่ย mirror addition ครับ ปุ๊บ ก็ mirror ปุ๊บ แล้วก็ ปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็ no นะครับ ไม่ลบตัวเก่าทิ้งนะครับ ไม่ลบนะ แต่ถ้าเป็น plugin ไม่ plugin เครื่องมือปัจจุบันนี้ครับ มันจะมี SketchUp เนี่ยจะมีเครื่องมือที่ชื่อว่าตรงนี้ครับ เนี่ย mirror นะ กดจึ๊บ มันก็จะมี mirror แต่มันไม่ได้ตามแกนอ่ะ มันก็เลยยากนิดนึงครับนะดังนั้นเองเนี่ยเราก็ ใช้ตรงนี้ครับก็จบละ โอเค จากนั้นนะครับเราก็ copy ไปครับจาก นี่ใช้เชิงชายครับ เพราะมันอันเดียวกันถูกไหมความละเอียดเราสูงมากนะครับ จับที่ขอบเป็นเชิงชาย แปะ ปั๊บเข้าไปให้ ง่ายมากครับ <laughs> โอเคลืม make component ขออภัย จริงๆต้อง make component ก่อนนะครับ ไม่ควรที่จะ ทำเป็นกรุ๊ปนะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนทีเดียวเปลี่ยนหมดเลยอะ เคล็ดลับคือนะครับ คลิกขวาตรงนี้นะครับ ออกคำสั่ง make component ก่อน ก่อนที่เราจะ mirror หรือ copy ไปนะครับ โอเค กด mirror นะครับ จึ๊บ จึ๊บ แกนน้ำเงิน จึ๊บ no นี่ครับ เสร็จละ จากนั้นครับจับตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ปึ๊บ วาง นี่นะครับ นะมืออาชีพ ทำงานนี้พื้นฐานก็จริงกันแต่ต้องมีวิธีที่เร็วนะครับ คลิกขวาครับ ออกคำสั่ง make unique ไปดูวิธีการทำ zero to hero นะทำให้ตัวอื่นนะครับ แล้วก็เข้าไปข้างในครับ ลบตัวนี้ทิ้งไปครับ ตัวที่เกินครับ delete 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 เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว มันไม่เท่ากันนะ ความสูงนะครับ จากนั้นก็ mirror ต่อครับ กด mirror แล้วก็ mirror ต่อเลยครับ ดูตรงนี้ มันมีสันอยู่ไหมครับเนี่ย แล้วก็จับที่สันนะ นี่ อยู่ในสันเนี่ย นี่ไงสัน ไปลากไป ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ no เรียบร้อยครับ เราก็จะได้เป๊ะเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าก่อนนะ เสร็จแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราจะสั่งตัดก่อน นะครับ สั่งตัดก่อนนะครับ วิธีการคือ เราต้องตัดครึ่งตรงนี้ก่อนนะครับผ่าครึ่งนี้ก่อนนะ วิธีการนะครับก็คือว่า เราไปคำสั่งตัวนี้ครับ rotate rectangle อันนี้เป็นพื้นฐานนะครับ ทุกคนดูนะ rotate rectangle นะ คลิกตรงนี้ครับ แล้วก็มาแปะที่มุมนี้ จุดตัดครับนี่ คลิก จากนั้นมาครับล็อกแกนครับ ซ้ายเขียว โอ้ลืมไปแค่แปะเฉยเอาใหม่ กดตัวนี้นะจึ๊บเอาเมาส์วางตรงนี้ครับ ล็อกแกนครับซ้ายเขียวขวาแดงบนน้ำเงินซ้ายเขียว นี่ครับ ล็อกแกนเขียวแล้วคลิก ลากไปตามแนวแกนนี้ครับ แล้วยกขึ้นมา เนี่ยครับ rotate rectangle ก็หมุนได้ด้วยนะเราสามารถหมุนได้แต่อันนี้ผมไม่หมุนครับ เรียบร้อยดูทีนะสำหรับคนไม่รู้จักนะกดตัวนี้นะจึ๊บ เอามาวางตรงนี้ครับจุดตัดนะกดคีย์บอร์ดล็อกแกนซ้ายเขียว นี่ตรงนี้ครับคลิกลากไปตามแนวแกนนี้ครับจากนั้นหมุนได้นะแต่ผมไม่หมุนนะดึงขึ้น แล้ว push pull ไปด้านนี้ครับ Make group ครับแล้วก็กดลงมาข้างล่างครับแบบนี้ easy ไหมครับ easy ไหม <laughs> เอาละจากนั้นนะครับผมจะตัด ครอบ นะครับตัวสุดท้ายครับ กดกล่องสี่เหลี่ยมนะครับดูนะเทคนิคนะครับ edit cut จากนั้น double click เข้าไปข้างในครับ เข้าไปในตัวนี้นะครับ คือปกติแล้วเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งบังอยู่นะคือตัวนี้คำสั่ง view component edit เนี่ย hide similar component เนี่ยคือถ้าเราเข้าไปข้างในนี้ปุ๊บนะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งตัวนี้ซึ่งเป็นตัวเดียวกันขวางอยู่ถ้าเราไม่อยากเห็นตัวที่เหมือนกันนะครับให้เราไปที่คำสั่ง view component edit hide similar component อันนี้คือพื้นฐานนะครับจะได้ออกคำสั่งครับ edit paste in place จริงๆเห็นก็ได้ไม่เป็นไรครับ paste in place ก็คือเอาไอ้ตัวกล่องอะมาวางไว้ด้านในครับ paste in place ก็คือเอากล่องนี่แหละมาวางไว้ด้านในตัวนี้ เข้าใจไหมครับเนี่ย ก็คือวางที่เดิมอะ paste in place ก็คือวางที่เดิมจะได้ออกคำสั่งครับกดชี้งานตรงนี้นะ แล้วออกคำสั่ง solid to ครับเครื่องมือ solid to ครับคลิกขวานะแล้วกดออกคำสั่ง solid to อันนี้คือ basic นะครับ แล้วออกคำสั่ง subtract ครับ มันจะลบปุ๊บนะครับเอาตัวเก่าหายไปด้วยครับคือไอ้ตัวกล่องตัวมันกล่องหายไปด้วยตัดปุ๊บก็จะกล่องก็หายไปแล้วตอนนี้ครับออกมาข้างนอกครับเราก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้เลยครับทันที ง่ายไหมครับทุกคนเรียบร้อยแล้ว อ่ะฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ เราก็ ใช้หลักการคือ rotate rectangle เหมือนกันครับกด แปะตรงนี้นะ ล็อกแกนครับซ้ายเขียว ขวาแดง คลิก คลิกสังเกตนะครับว่าถ้าใครคล่องพื้นฐานเนี่ย ก็จะจริงๆ SketchUp เนี่ยมันก็ง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ move ลงมา จะได้ออกฝั่ง edit cut ดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในครับ edit paste in place แล้วออกคำสั่ง subtract ครับ เรียบร้อยครับและตอนนี้ครับเราก็จะได้แบบนี้ขึ้นมาทันทีครับ โอเคนะ เคลียร์นะครับ โอเคแต่ตอนนี้มันยังไม่จบครับมันจะมีตัวครอบด้านบนด้วยนะครับ วิธีการครอบด้านบนคือผมจะลากเส้นครับหาจุดอ้างอิงตรงนี้ครับเส้นนี้ mid point แล้วก็ลากไปที่ mid point นะครับ เนี่ยนะครับ mid point นี่ครับ แล้วผมจะได้เส้นนี้ขึ้นมาครับเนี่ยเส้นนี้ ยกขึ้นมาครับแบบนี้ นะครับเรียบร้อยแล้วนะเส้นนี้คือเส้นกึ่งกลางนะครับจากนั้นผมก็จะเอาตัวครอบมาครับ นี่ครับ แล้วผมก็ เอามาวางตรงนี้ นะครับแล้วก็หมุนนิดนึง ปิ๊บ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 นะครับตรงนี้ ประมาณนี้ครับ โอเคนะ โอเคครับจากนั้นนะครับผมก็จะจับมันไว้ตรงกลาง เนี่ยตรงกลางเส้นครับตรงนี้ คือมันเป็นเทคนิคนะcopy มาวางนี้ แล้วก็ลากลงมาวางข้างล่างครับปึ๊บ แล้วก็ ลากมา ประมาณนี้ นะครับจากนั้นมาผมก็จับ copy ครับ เอามาต่อกัน แล้วก็ make group ครับ เรียบร้อยครับแล้วก็ copy ต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับ Hide Rest of Model ช่วยครับ แล้วก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ x เท่าไหร่ x 4 x 4เรียบร้อยครับได้ละ เนี่ยอันนี้ก็ x 4ครับแต่ผมอยากจะอันนี้1 2 3 1 2 3นี่คือกึ่งกลางของมันครับผมต้องการให้มันเกลี่ยตรงกลางพอดี ก็จับตรงกลางครับ นะครับแล้วก็ล็อกแกนซ้ายเขียวขวาแดง แล้ว snap ตรงกลางตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นครับตรงนี้ จากนั้นมาผมจะดึงตัวนี้ขึ้นมาครับให้มันมาชนกัน เนี่ยครับ ประมาณการก่อน เนี่ยครับแล้วตรงนี้ครับเนี่ยจุดที่ชนกันตรงนี้ครับอย่าให้มันชนตรงนี้ก็ จับตรงนี้นะครับเนี่ยมุมเนี้ย คีย์บอร์ดขึ้นแล้วล็อกแกนครับแล้วมาชนตรงนี้ ประมาณการนะครับประมาณนี้เนี่ย อันนี้คือจุดที่มันตัดกันครับเนี่ยมุมเนี้ยคือจุดที่ยกขึ้นมาแล้วตัดกันครับจากนั้นเราก็ประมาณการครับเนี่ยสันเนี้ยคือจุดที่ตัดนะครับแล้วก็ลากเส้นหากันครับเนี่ย ขอบเนี้ยเนี่ยจุดเนี้ย ลากเส้นมาครับชนตรงนี้ แล้วก็ลากเส้นเนี้ย มาชนตรงนี้ เนี่ยครับเราจะได้เส้นนี้ออกมาครับ เนี่ยเส้นเนี้ยเนี่ยเส้นเนี้ยเนี่ยจุดเนี้ย เนี่ยครับเส้นเนี้ยครับเนี่ยเส้นเนี้ย เนี่ยเส้นนี้คือเส้นที่ใช้ในการตัดครับ โอเค ผมจะไม่กรุ๊ปนะเส้นเนี้ย แล้วผมเข้าไปในเส้นนี้ครับ นี่ครับเส้นนี้คือเส้นที่ใช้ในการตัด เราลากตรงนี้มาหากันครับชนกันตรงนี้ นี่ครับเห็นไหม เนี่ยครับจากนั้นมาออกคำสั่งครับ S scale ครับไม่ใช่ S scale offset F offset ให้มันใหญ่ครับ เกินดีกว่าขาด นี่ครับ เรียบร้อยครับ เกินดีกว่าขาดแล้วก็สั่งตัดได้เลยครับ ทุกตัวครับ เอาละผมตัดฝั่งนี้ก่อนนะ ผมก็จะ push pull ไปไว้ฝั่งโน้น solid tool ครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมาแล้วครับเนี่ยอ่ะ edit cut เข้าไปข้างในตรงนี้ครับ edit paste in place แล้วก็ออกคำสั่ง trim ครับ trim อันนี้ trim มั้ง trim เอาใหม่ trim 1 trim 2อ่ะผมออกข้างนอกครับ edit edit cut ออกมาข้างนอกครับ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ถ้าดูดีๆนะไอเนี้ยก็จะตัดกันแล้วครับแบบนี้ ต่อไปครับผมเข้าไปตัวนี้ครับ ตัวนี้นะ edit paste in place เห็นไหมครับทุกคนเนี่ย อันนี้ place in place แล้วผมต้องการจะให้มันตัดตรงนี้ แต่ตอนนี้ผมต้องการเศษก็คือส่วนที่มัน intersect กันอยู่ คราวนี้นะครับ ผมไม่ต้องการด้านนี้ ด้านนี้ตัดทิ้ง ไม่ trim นะ trim มันไม่ได้ ต้องออกคำสั่ง intersect อะไรก็ตามที่มันซ้ำกับตัวไอ้กล่องสี่เหลี่ยมนี้ถือว่าถูกต้องครับ ก็เลือก2ตัวนี้ครับ จากนั้นออกคำสั่งครับ intersect 1 2 3 ปั๊บ มันจะเหลือแต่ส่วนที่ intersect และตอนนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับทุกคน easy and fun นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ โอ้โหนะอ่ะ ก็หลายคนอาจจะไม่รู้วิธีพื้นฐานในการทำนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูนะว่ามันได้แล้วครับประมาณนี้ นะครับ โอเค ตัวนี้ครับ โดนตัดด้วยนะครับ ลบทิ้งไปครับ แล้วก็ mirror ครับ ตัวนี้มา mirror กดคำสั่ง mirror แล้วก็เอาตรงกลางนี่ครับ mirror จิ๊บจิ๊บแล้วก็ no เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว จากนั้นตัวนี้ครับ mirror ครับ กับเส้นนี้ครับ นี่เส้นนี้กึ่งกลางครับ กด คลิก คลิก ยกขึ้น mirror แล้วก็ no เรียบร้อยครับ เสร็จ โอเค ตรงนี้ไม่มีนะ ก็คลิกขวาครับ make unique ก่อน นะครับตรง make unique ก่อนนะ เพราะว่ามันคือ component ด้วยกัน แล้วก็เข้ามาลบทิ้งครับ Hide Rest of Model ช่วย เห็นไหมครับว่าถ้าเราเข้าใจหลักการพื้นฐานดีพอนะ บอกไว้เลยว่า ง่ายมากๆ ผมเป็นคลิปหลายคลิปใน YouTube นะครับ อาจารย์ที่สอนนะบางทีก็ไปใช้วิธีที่ยากเกินไปในความคิดผมนะ เพราะว่าแม้แต่อาจารย์เองก็ยังไม่เข้าใจพื้นฐานของ SketchUp พอ ก็เลยใช้วิธีการเหมือน CAD เลยครับในการทำซึ่ง ผมคิดว่า มันทำให้คนเข้าใจผิดอะว่า SketchUp จริงมันยาก แต่จริงๆถ้าเราเข้าใจพื้นฐานผมเนี่ยไปดู Zero Zero 88 ตอนนะ บอกได้เลยว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิด นะครับ โอเคเนาะ โอเค ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ เราต้องการเส้นอ้างอิงเนาะในการทำงานนะครับ ตรงนี้เส้นอ้างอิง แต่จริงๆเราก็ไม่ต้องการก็ได้ครับ เราก็ใช้หลักการคือ งานเข้า ผมตัดไปแล้ว พระเจ้าผมตัด ไปแล้ว แล้วลืมไปว่าตัวเนี้ยมันต้องโดนตัดด้วย ไม่เป็นไร เราไปเอาของมาจากตาเพชรต่อ ขโมย ไปจาก diamond และก็ คิดว่า ต้องขโมยมาแล้ว ต้องมี Database นะครับ ครอบสันหลังคา นี่ไง เนี่ย นี่ไง นะครับ โชคดีมากยังมี ทาสีก่อน มา edit copy โชคดี โชคดี มีโกดัง Ctrl V วางครับ หมุนนิดนึง ปื๊บกับปื๊บนะครับ นี่ แล้วก็จับเลย อันนี้ก็ได้ครับ อย่างนี้ก็ได้ครับ ไม่เป็นไร นะครับ เอ๊ะ ทำไมตรงนี้ตัดแล้ว มันมีปัญหาเนี่ย ทำไมตรงนี้ไม่ตรง เดี๋ยวขออันนี้นะ ไอ้ตรงนี้มันมีเลือดผิดยังไง ทำไมมันไม่ตรงกัน คือ ขออภัยนะบางทีมันอาจจะเร็วไปหน่อยเดี๋ยวผมขอเลื่อนนิดนึง คือเราต้องแก้นิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ตรงกัน ถ้าไม่ตรงกันเดี๋ยวมันจะ error ครับ อันนี้คือแก้นะ แก้นิดนึงครับ ไม่เป็นไรครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ เราก็แก้ไปครับนิดนึง คือบางทีมันก็ไม่ต้องเป๊ะเวอร์ขนาดนั้นนะครับ ตรงนี้ก็แปะตรงนี้ แล้วก็ได้ละ เอามาแค่นี้ก่อน จะได้ไหมก็ copy หากันครับ โอเค x 2 x 3โอเคครับ ตรงนี้ก็มีการตัดกันนะ เนี่ยตรงนี้ผมจะ make unique นะ คลิกขวา make unique เข้าไปนะ ข้างในครับ เนี่ย คลิกขวานี่ครับ make unique นะ แล้วก็ หดมาครับอย่างเงี้ย คือเราอาจไม่ต้องตัด ไม่ตัดมันก็ได้ครับ แค่ make unique พอครับ แล้วก็เลื่อนนิดนึง แค่นั้นครับก็ได้ละ อย่าลืมนะ มันต้อง make unique นะครับ ไม่งั้นมันจะเลื่อนยากนะครับ ไม่เลื่อนไม่ได้ มันจะเลื่อนหมด เหมือนกันหมดเลย โอเค ตรงนี้ก็ มาแล้วครับ เนาะ โอเค เราก็มาหาจุดตัด นะครับ จริงๆตัวนี้ก็ตัดได้เลยเนี่ย ผมเลยทำท่ายากอย่างเนี้ยอันนี้ก็ตัดได้เลยนะตรงเนี้ย คือจริงๆอ่ะผมไม่อยากจะให้เล่นท่ายากนะอะไรที่ทำง่ายๆทำเลยนะอันนี้ผมขอเนียนได้ไหม นะคือบางทีอ่ะมันอะไรเนียนได้ก็เนียนไปครับนะ เพราะเราไม่ได้ดูเป๊ะขนาดนั้นนะครับ อา <laughs> จารย์ป้อมสอนโกงนะ อ่ะ คงไม่มีใครมาวัดหรอกนะครับใครมาวัดก็งอนแล้วตอนนี้นะครับอันนี้ก็ดันไป ดันไปแล้ว snap ตรงนี้ อ่ะ อันนี้ขอบอกใช้วิธีโกงนะ Edit cut edit paste in place แล้วก็ trim edit cut เรียบร้อยครับ อ่ะ ก็ ประมาณนี้เนาะ นะครับ นะ จบแล้วครับทุกคน ง่ายไหม easy and fun ไหมครับและนี่คือเทคนิคนะครับที่ผมใช้ในการทำงานนะการทำครอบหลังคาเดี๋ยวสีไม่ตรงกันเดี๋ยวจะว่ายสองค่ายมันเข้ากันไม่ได้เดี๋ยวก็จะเอาค่ายไหนดีล่ะอ่ะเอาค่ายแรกแล้วกันครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะว่าผม ทาสีไม่ตรงกันเดี๋ยวทาสีก่อน เข้าไปทาข้างในปุ๊บเลยครับก็จบเลย นอกจากสิ่งที่มันไม่ใช่คอมโพเนนต์เดียวกันนะครับมันจะต่างกันแค่นั้นเอง ผมก็ เข้ามาทา จุดที่มันไม่ยูนิคครับมันจะคนละสี อ๋อ เวลาเราเอามาคนละตัวมันจะกลายเป็นคนละตัวกันเลยนะ ใช่ โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับก็เอาเป็น นะหลักการแล้วกันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการทำครอบหลังคาเนี่ยนะครับวิธีที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับ คือใช้หลักการที่เรียกว่า ปลั๊กอินช่วยครับ คือต้องบอกไว้ก่อนนะว่า เรามีหลักการคือ assembly ก่อน เดี๋ยวนะครับ กำลังทำหลักสูตรกันอยู่นะ คืออย่างนี้ครับ เราประกอบ assembly เองครับโดยการที่ประกอบด้วยหลักการคณิตศาสตร์นี่แหละคล้ายๆกับโปรแกรม bim ครับเนี่ยกดตรงนี้จากนั้นมาเราก็มากดโหลด เขาเรียกหลักการคือคล้ายๆกับโปรไฟล์อ่ะ เนี่ยถ้าเรามีโปรไฟล์อยู่แบบนี้ครับ ปลั๊กอินตัวใหม่ของเราที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยมันจะเรียลไทม์ครับมันจะดูดโปรไฟล์ได้ คือ SketchUp เนี่ยหลักการคือมันจะ push pull ใช่ไหม เนี่ยครับ เราก็เลยไปพัฒนาปลั๊กอินขึ้นมาตัวหนึ่งตรงนี้ครับเพื่อจะช่วยให้งานสถาปัตย์เนี่ยมันง่ายขึ้นครับจากนั้นเมื่อเรามีโปรไฟล์เยอะๆครับเหมือนจริงครับแล้วก็เอามา assembly กัน ซึ่งผมเรียก smart object นะไม่เรียก assembly assembly คือ โปรไฟล์ 3นะแล้วก็โหลดมาครับอย่างเงี้ยโหลดครอบสันบน นี่ครับเนี่ย ครอบสันตะเข้ โหลดแล้วปุ๊บก็เอามาลาก เนี่ยครับมาลากปุ๊บเราก็ได้เลยทันที คือไม่ต้องเสียเวลามานั่งทำอีกแล้ว เข้าใจไหมครับทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ย หรือไม่ก็เอาตัวนี้ เป็นตัวด้านบน ก็ลาก อย่างเงี้ยครับมันก็จะได้เลย ไม่ต้องเหนื่อยเสียเวลา แล้วประกอบกันเอง อันนี้เขาเรียกว่า assembly นะซึ่ง assembly เนี่ยก็ทำได้หลายอย่างครับทำได้นะเยอะครับคืออยู่ที่ว่าเราจะเลือกว่าแบบใช้ทำอะไรครับ อย่างกรณีเนี่ยนะครับ table set เนี่ย แทนที่เราจะมาทำโต๊ะเก้าอี้ตลอดเวลานะครับเราก็ไม่จำเป็นนะครับ อย่างเช่นนะครับกดลาก นี่ครับ เนี่ย เราลากปุ๊บก็มันจะ assembly ให้เราแบบนี้ครับอย่างเงี้ยเขาเรียก assembly นะซึ่งมันจะช่วยให้เรานะครับ สามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ